สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเกดกันอีกแล้วนะคะปีที่แล้วก็ทำไปแล้วนะใครจำได้บ้างนี่เห็นปะใครจำได้บ้างนะคะว่าเค้กวันเกิดปีที่แล้วหน้าตาเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะมาทำแบบไหนกันเพราะฉะนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำเค้กเองนะคะเรามีเค้กสำเร็จรูปแล้วนะคะพี่ภาก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะร้านนี้นะคะเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยแม่ค้าใจดีนะคะของพลอยพิมพ์นั่นเองนะคะแบบว่าน้องๆสามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยนะมีเค้กหลากหลายเลยนะเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้พี่ภาก็ให้ทำเค้กช็อกโกแลตโดยตรงนะคะ1ปอนด์2ชิ้นนะคะไม่ตกแต่งหน้าเพราะเราจะมาตกแต่งเองเนาะแล้วก็แถมให้เขาทำช็อกโกแลตมาให้ด้วยนะคะสำหรับปาดหน้านะคะอันนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะเพราะฉะนั้นเรามีเค้กสำเร็จแล้วมีช็อกโกแลตสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นการง่ายสำหรับเรามากๆเลยนะคะจะย่นเวลาในการทำมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำแข่งกับเวลาค่ะก่อนที่น้องเกดจะมานะคะวันนี้เราตกแต่งด้วย Ferrero Rocher นะคะกับสตรอเบอรี่ลูกยักษ์นะคะกว่าจะไปหาซื้อสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างใส่ป๊อกกี้2อันนะคะก่อนอื่นนะคะให้เรามาแกะป๊อกกี้ออกจากกล่องก่อนนะคะแล้วก็มาตกแต่งกันเลยค่ะ อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งเราต้องมีริบบิ้นนะคะเอาไว้มัดอีกอันนึงเนาะน้องเกดชอบสีฟ้าหาซื้อสีฟ้าไม่ได้ก็เอาสีน้ำเงินแทนนะคะ ค่ะพอเราได้ป๊อกกี้แล้วนะคะให้เราใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะมาลองอีกทีนะคะเวลาเราปาดช็อกโกแลตจะได้ไม่เลอะนะคะลองเป็น3ด้านนะคะแล้วก็แกะช็อกโกแลตวางเลยค่ะ โอ้โหช็อกโกแลตดูสิส่วนตัวพี่ภาจะชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะแต่ว่าน้องเกดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เราก็เอาออกมาเลยนะคะ อันนี้แปะลงไปเลย ปั๊บเขาให้เห็นไหมง่ายแสนง่ายแล้วเราก็ใช้ช็อกโกแลตอีกก้อนหนึ่งนะคะมา turn ขึ้นไปให้สูงขึ้นค่ะ นี่นะคะทำง่ายๆเลย ทำเขาให้พอดีนะคะสูงเขาให้พอดีแบบนี้เราได้ช็อกโกแลตแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้ช็อกโกแลตที่เป็นเหลวๆเนี่ยปาดอีกทีนึงเขาต้องใช้ไม้พายใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีเราก็ใช้อันนี้เลยทัพพีตักข้าวนั่นเองที่เป็นพลาสติกนะคะหาไม่เจอจริงๆเนาะนี่เราก็จะตักช็อกโกแลตมานะคะแล้วก็ปาดด้านข้างอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพนึกออกปะ <laughs> พี่ภาออกตัวเลยนะคะออกตัวล้อฟรีเลยนะคะเราก็ปาดเขาให้เขาเนียนๆไปเลยค่ะเพื่อมองไม่เห็นว่าเขาเป็น2ชั้นแบบนี้เนาะปาดไปเลยค่ะ โอเคได้แล้วนะคะก็เละนะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาป๊อกกี้ปิดอีกทีนึงก็จะไม่เห็นความไม่สวยของเราใช่ไหมคะเละแบบนี้นะคะให้เราดึงถุงพลาสติกออกนะคะนี่ค่ะดึงออกเลยนะคะค่อยๆดึง ก็จะทำให้ไม่เห็นความเละแล้วค่ะนี่ความเละหายไป ค่อยๆหายไปทีละด้านนะคะ ถ้ายังเลอะอยู่นะคะเราสามารถที่จะใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะปิดตามได้อีกทีนะคะ เราจะเริ่มใส่ป๊อกกี้กันเลยนะคะเราเอาทางด้านนี้นะคะไว้ข้างล่างค่ะแบบนี้ นี่ติดไปเลยนะคะฝังเข้าไปสลับฟันปลานะคะคนละสีค่ะ แบบนี้ค่ะ จนล้อมรอบเลยนะคะ เย้ ในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะนี่เลยนะคะสวยไหมคะก็พี่พาใช้ป๊อกกี้ไปทั้งหมด4กล่องนะคะอย่างละ2กล่องนะคะสตรอเบอรี่2ช็อกโกแลต2นะคะมาถึงตอนที่พี่พาชอบที่สุดนะคะก็คือตอนที่เราจะมาตกแต่งหน้ากันนั่นเองนะยังไม่เคยตกแต่งเหมือนกันไม่รู้จะเอาอะไรไว้หน้าไว้หลังนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอาสตรอเบอรี่วางดู นี่ดูสิโอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่พออยู่อย่างนี้แล้วเลิศอะ นี่นะเราวางสตรอเบอรี่รอบๆแล้วกันพี่พาคิดว่าเนาะรอบแล้วก็ค่อยเอาฟอเรโรวางข้างในเนาะอย่างนี้จะดูสวยอะดูสวยมากเลยนะคะงั้นเราวางให้รอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบนึง นี่นะวางช็อกโกแลตได้แค่4ลูกเองอะด้วยความที่แน่นมากอะนะลองวางอันนี้ดูก็แอบตลกนิดนึงอันนี้ได้แล้วนะเสร็จแล้วนะอันนี้ทำไมเงื้อออกมาคะ ก้านของสตรอเบอรี่นะคะยาวออกมานะเราอาจจะตัดทิ้งไปนิดนึงก็ได้เนาะอันนี้ยาวเกิน ชิง ตัดทิ้งไปเลยอันนี้ด้วย ชิงตัดไปแล้วนะคะเราก็จะมาพันริบบิ้นเสร็จแล้ว <laughs> สวยไหมสวยและคงคุณค่าทำได้ง่ายๆเลยนะคะเราเอาริบบิ้นมาเลยริบบิ้นอันนี้ไหม นี่นะคะล้อมอีกทีนะคะแล้วก็มัดโบนะคะสวยอะสีน้ำเงินก็สวยมากเลยนะคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะสวยแค่สีชมพูนะคะ มัด อึฟอุ๊ยสวย โอเคทุกอย่าง perfect นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆคนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำดูได้นะคะไม่รู้ว่าแผนการเซอร์ไพรส์จะมีมาอย่างไงนะคะถ้าไม่มีก็จบคลิปตรงนี้เลยนะคะถ้ามีก็อาจจะต่อจากคลิปตรงนี้นะคะก็ต้องรอติดตามอีกทีว่าจะสำเร็จหรือไม่หรือว่าอาจจะมีอุปสรรคอะไรเพราะว่าเราจะไปนอกสถานที่กันจะยกไปอย่างนี้ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะก็อยากจะผ่าให้ดูเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้คงจะผ่าให้ดูไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไอเดียการทำเค้กที่ดีมากๆเลยค่ะได้มีเวลาใช้กับครอบครัวนะคะช่วยกันทำเค้กวันเกิดของพี่สาวน้องสาวพี่ชายอะไรได้หมดเลยเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มาแล้วนะคะเราก็ร้านอยู่ติดถนนใหญ่น้องเกดชอบกินเล้งมากเราเลยมาเลือกมากินร้านนี้เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปให้น้องเกดกันเลยค่ะ
London Bridge is falling down, falling down, falling.
Happy birthday to you. ขอจุดเจ๊ขอจุด
เดี๋ยวไป
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you.
นี่แม่ทำเองนะ เค้กเนี่ยแม่ทำเอง ขอบคุณก่อนแม่
จะร้องไห้ทำไมจะร้องไห้ทำไม
ซึ้งอ่ะอธิษฐานข้าพเจ้าก่อน
It up with wood and clay, my fair lady. Wood and clay will wash away, wash away, wash away. Wood and clay will wash away, my fair lady. Build it up with iron and steel, iron and steel, iron and steel.
น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ และตอนนี้พี่ภามี2ช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้